สบายดีมือนีอาจารย์ซิมมัสอนโปรแกรม Ado ม be ี e เฟดในหัวขอการสั่งไฟใน Ado b be ี f a ฟดการเริ่มต้นสั่งสินงานใดใดในใน o d o ม e f a เฟดนันต้องกำหนดค่าและคุณสมบัติของไฟงานที่เห้าต้องการเสียกรเพื่อให้ได้ไฟที่ตรงกับงานที่จะนำไปใส่หลังการเหตุสำเร็จและจะนำไปเผยแร่ซึ่งเห่าจะเหตุใดด,ดังนี้ การสั่งสินงานฮอสมารท์ทเหตใดสองวิธีคือวิธีที่หนึ่งเริ่มจากการเลือกหน้าต่างเริ่มต้นการใส่งานหลังจากเปิดโปรแกรมแพดขึ้นมาเฮอสามารถสั่งไฟไหมไดจากหน้าต่างเริ่มต้นการใส่งานได้เลย,เลยโดยปกติการสั่งไฟงานทั่วไปที่เฮอนิยมใส่คือการสั่งไฟเปาเลือกทีแพดพาย Execute 2.0หรือ3.0วิธีที่2เมื่อเปิดโปรแกรมแพดไว้แล้วให้เลือกคำสั่งไฟนิวเพื่อสร้างไฟใหม่สะบกหน้าต่างเพื่อสร้างไฟขึ้นมาให้เห้าเลือกแทบแกนโรรแล้วเลือกหูบแบบของลักษณะไฟใหม่การบันทึกไฟงานสามารถไปไปที่คำสั่งดังนี้ 1. ไฟล์ไฟเซฟ สองไฟเซฟแอดสามไฟเซฟแอนคอมเพสี่ฟเซฟแอดเมเพเหตุโดยปกติแล้วไฟโปรแกรมแพดที่เวอร์สันสูงกลัวจะสามารถเปิดไฟงานของเวอร์สันตำกลัวได้แต่ในทางกลับกันโปรแกรมแพดที่เวอร์สันตำกลัวจะบอสามารถเปิดไฟของเวอร์สันสูงกลัวได้หากต้องนําไฟเวอร์สันสูงกลัวมาเปิดเ็ดเวียก ในเวอร์ซันต์ตำกลัวคณะบันทึกไฟล์ก็ให้เลือกเป็นเวอร์ซันต์ตำกลัวเวอร์ซันที่กำลังเปิดใส่งานอยู่การเปิดไฟล์เลือกคำสั่งไฟล์ open เพื่อเปิดไฟล์โดยไฟล์ที่สามารถเปิดนํามาแก้ไขได้โดยไฟล์ที่มีนามสกุล .fla สนิทของไฟล์โปรแกรมแพดมีคือ .fla คือไฟล์งานมาตรฐานที่บันทึกในโปรแกรม ไฟงานที่สอง .f h l เป็นไฟที่ใส่เก็บลายลายยางไว้ในไฟเดียวกันเซนไฟซิมโบลไฟสินงานไฟที่สาม .s w f เกามาจากซ็อกเว็บเพจคือไพ่พับบลิซํำเร็จที่จะนำไปเสนอให้บุคคลทั่วไปหรือเป็นสื่อเผยแพร่ผ่านโปรแกรมอื่น ทีโบแมนโปรแกรมแพดเซ็นในอินเทอร์เนต็ตบทเพียนมือนีกับเบิเพียงมือนีเนาะขอขอบใจ